โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ก็นี่นะครับมาอยู่กันที่หน้า skin ก็ตั้งแต่ที่ระบบ skin มันอัปเดตมาใหม่อะผมแม่งไม่ค่อยได้ใส่เลยวะ แล้วล่าสุดมันแจกลูกบาศก์มาใช่ไหมเป็นกิจกรรมแจกมาผมก็สุ่มมาครับ สรุปได้มาร์แลนด์มา ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้มาร์แลนด์เนี่ยตอนที่มันเป็นตัวธรรมดา แม่งไม่เท่เลยเว้ยสำหรับผมนะครับ แม่งเหมือนตัวลิเกอ่ะมันแต่งตัวแบบเวอร์วังจนเกินไป ผมไม่ค่อยชอบ แต่พอมี skin ใหม่มาแม่งดูโคตรเท่ เท่จัด ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะเอามาร์แลนด์ไปลองลุย rank กันดีกว่า ให้น้องๆบางคนดูนะครับว่า skin มันสวยขนาดไหน คือบางคนอาจจะยังไม่เห็นไง ผมได้เล่นมาประมาณ 4-5 วันแล้ว ชอบจริงครับ อันดับตอนนี้อยู่ที่ 118 ของเซิร์ฟ ผมว่าตึงแน่นอน <laughs> อันดับประมาณนี้มันเอาแต่ทีมตึงๆมาให้เราตีนะครับ ดังนั้นต้องมีแพ้แน่นอนนะครับ โอ้โห ทีมนี้ ผมเดาว่าเป็นเยลลี่ทวิสลี่กับฟักทองนะครับทุกคน ดังนั้นก็ตาม step นะ เปลี่ยนสมบัตินะครับ เป็นกิ่งทับทิม อันนี้ น่าจะไม่มีอะไรพลาดนะครับ ถ้าพลาดมาทีนี้มีลบแบบ10 กว่าแต้มอ่ะ <laughs> นั่นไงครับ อู้ สบายครับแบบนี้ ตรงตามคอนเซปต์ เอาเราไม่ลงแน่นอน ดูดาบนะครับเพื่อนๆเห็นไหม สีแดง โอ้โห โคตรสวยอ่ะ เฮ้อ เรียบร้อยนะครับ แต่เพชรทีผมมองว่าแปลกๆว่ะ <laughs> ตัวเดิมสวยกว่านะ ผมชอบแบบตัวธรรมดามากกว่า แต่มี skin ก็ใส่ให้มันหน่อย ถ้าไม่ตายมันก็แปลกๆเหมือนเดิมอะ <laughs> ยังเหลือไลท์แรกนะครับ ยังคงไม่ได้ เดี๋ยวปรับสมบัติคืนก่อนเลย แม่งชอบลืมเปลี่ยนนะผมอะ บางทีแม่งลืมเปลี่ยนทีมตีนะครับ กดไปด้วยความมั่นใจ อ้าวทำไมเราแพ้วะ พลาดแบบมึนๆนะครับ <laughs> นี่สมบัติใหม่ยังอยู่ที่เลเวล1นะ ไอ้ดึงด่างก็อยู่ที่เลเวล7นะครับ ไม่รู้ว่าควรจะตามล่ามันดีหรือเปล่า หรือจะเก็บไว้ก่อน เพราะผมก็ไม่ใช่สาย summon เท่าไหร่นะครับ เก็บตัวไว้พอสมควร เดี๋ยวกลับไปใส่เคียวนะครับ นี่หล่อเท่ มาลองดูทีมนี้นะครับ มาร์ส2ตึงแน่นอน ตอนนี้นะครับมาร์ส2เนี่ย น่าจะไม่เกิน top 300 มั้ง ในความคิดนะครับ น่าจะไม่เกินนี้ คือตึงทุกคนที่เจอครับ <laughs> โอ้ยิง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 ทีมตีวายยังคงดีนะครับ นี่เห็นไหม ทีมนี้ก็จะวัดดวงนิดนึงครับ ถ้าเก็บเขาได้เกิน2ตัวแล้วก็ชนะ แต่ถ้า wave แรกเก็บเขาไม่ได้เลยก็เราแพ้ <laughs> วัดดวงไป เห็นไหมโคตรสวยอ่ะเพื่อนๆดูดิ ดาบสีเลือด เขาก็ทำมาดีนะครับ ผมเองยังไม่ได้ใช้ skin ทุกตัวนะใช้แค่ตัวที่มีนะครับสำหรับคนอื่นนะมีตัวไหนสวยๆบอกมาได้เพื่อผมมีแล้วก็ได้ใส่บ้าง มีไอเคฟก็ดูดีลาเต้ก็ใช้ได้ครับ อันนี้ทีม2แท้ง ผมเนี่ยใช้ทีมตีไวนะครับหรือว่าคนที่ใช้ทีมตีไวน่าจะรู้นะครับว่าสิ่งที่ควรหลบคือทีม2แท้งไม่ไหวแน่นอน <laughs> เนี่ยผมก็รีหนีโอ้โหดูคนนี้ดิ เกินดูดาวนางฟ้าครับโฮลี่อย่างนี้ก็กะว่าจะไม่ตีนะ เพราะว่าทรัพยากรแม่งต่างกันเวอร์ บางทีเราต้องเลือกตีด้วยการที่ขึ้นแรงสูงๆนะครับ เอา refresh ไปโอ้โหดูดิมันเอานางฟ้า5ดาวมา2 ID อ่ะโอ้โหเพียว5ดาว โอ้โห2แท้งอีกแล้ว จริงๆ2แท้งก็มีวิธีรับมือนะครับแต่ผมก็ ใช้ทีมอื่นไปก่อน ในคลิปนี้เราทำ ทีมตีไวนะครับดูดาบมัดแลน ตรง concept ครับทีมนี้น่าจะเสร็จเรา เพชรที่ จึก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 ดูเลือดเขาโอ้โห สวยงาม ผมว่าควรทำนะครับทีมตีไวอ่ะมันไม่ค่อยโดนขัด skill แล้วก็น่าจะอยู่ได้อีกหลาย season นะครับเล่นได้ชิวๆอยู่กัน ยาวๆนะครับ <laughs> หนึ่งถ้วย ผมนี่ปวดขมับเลยเจอแบบนี้ <laughs> เสียดายค่าตั๋วว่ะ2แท้งนะครับไม่ไหว อันเนี้ยรับมือได้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนนี่ตรง concept แต่ว่า <laughs> ดูดาวแล้วแม่งท้อว่ะ โฮลี่4ดาวนางฟ้า5ดาวมึงเติมเท่าไหร่วะ เนี่ยอันดับ95นะครับพอขึ้น top 100แม่งรีเจอแต่อย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูทีมแก้แค้นกันก็ได้นะครับ โอ้โหมันก็ คนนี้เอ้ยคนนี้น่าจะได้อยู่นะ เอาเลยไหม ลองดูครับ ดาวก็พอๆกันนะครับลองดูว่าเราจะปิดเขาได้หรือเปล่านั่นครับฉลามฟักทองอันดับ99ผมว่าโหดนะคนนี้ โอ้โหเจาะไม่เข้าอ่ะเอ้ยนางฟ้าไปโอ้ยฟักทองไปจะได้หรือเปล่าครับ จะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่า แต่ผมกลัวฉลามว่ะ อย่าพึ่งฉลามอย่าพึ่งขอร้องนางฟ้ามึงก็ด้วยโอ้ยเพชรที่แม่งแตกเฉยโอ้โหจบแล้ว เนี่ยมันก็วัดดวงพอสมควรนะครับ เสียดายที่เว็บแรกเราเก็บได้แค่ฟักทองนะถ้าเก็บแบบ ฟักทองนางฟ้าอย่างนี้หรือว่าฟักทองฉลามครับเหลือตัว damage ตัวเดียวเนี่ยเขาเสร็จแล้ว 100% โอ้โห พลาดได้ไงวะ แต่อัตราชนะนะครับสำหรับทีมผมนะผมตีเป็น75ทับเท่าไหร่ดีอะ75 ต่อ 25% แล้วกันนะครับโอกาสแพ้เราก็น้อย ถ้าไม่เจอแบบท็อปปิ้งแปลกๆ เพราะว่าผมก็ไปจัดทีมแบบเน้น damage มาครับ ลองดูทีมนี้อะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูครับนางฟ้า5ดาว โฮลี่4ดาว จะไหวหรือเปล่าวะ อันดับ285นะครับทุกคน อ้าวยิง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  วูดาบโคตรสวยชอบว่ะ ชอบจัดมาอุ้ยเฮ้ยเก็บไปแล้วครับ เป็นไงนางฟ้า5ดาวแม่งไปยิงเขาแตก แต่ไปเจอนางฟ้า3ดาวเมื่อกี้ ยิงเขาไม่ได้ เนี่ยแหละครับ บางทีซีซั่นหลังๆอ่ะผมว่าดาวก็อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ สิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับ ผมมองว่าเป็นท็อปปิ้ง เนี่ยเห็นไหม ชนะนางฟ้า5ดาวเฉย โฮลี่4ดาวเพียว4ดาวโอ้โหเถื่อนจัด แต่เราดันไปแพ้ นางฟ้า3ดาวเมื่อกี้ เนี่ยครับ มันก็ ลองดูทีมนี้ลองดูทีมนี้ เนี่ยครับโฮลี่ อ้าวไปไหนวะ เด้งเฉย อ่ะคนนี้ครับ ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า เหมือนจะไม่ใช่นะ นี่มัน49วิ แสดงว่าเขาอยู่ล่างๆ เอาคนนี้ก่อนละกันครับนางฟ้า5ดาว โดนตีสดๆร้อนๆเลยนี่ว่า โอ้ยนับ83ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ มา มึงมา มึงมา ดูดิว่ายิงเขาแตกไหม แตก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  เอ้ยนางฟ้าไป อุ้ยฉลามไปยังวะ ฉลามไปแล้วเรามีโอกาสนะครับแบบเนี้ย เรามีโอกาสชนะอยู่นะ นางฟ้า5ดาวหรอ มึง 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 แตก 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 แตกไป เอ้ยเอ้ย โอ้โห เฮ้ย เพลงดาบสีเลือดนะครับยังโหด ชนะได้ ดูเอา บอกแล้วแต่ชนะมันก็สูงอยู่ ถ้ามันเก็บเขาได้ในเวฟแรกนะครับ เก็บไม่ได้ก็นั่นแหละ แพ้ 100% เนี่ย เซ็งมาก ชนะนางฟ้า5ดาว แพ้นางฟ้า3ดาว ดังนั้นนะครับ ทุกๆตัวเลยนะเว้ย ผมมองว่า3ดาวพอแล้ว แล้วก็อย่างฟักทองเนี่ย สมมุติเรามีเพชรประมาณหนึ่งครับ ไม่จำเป็นต้องสุ่มจน5ดาวนะเว้ย เอาแค่3ดาวก่อน แล้วก็เอาเพชรที่เหลือเก็บไว้ รอมันเข้ามาเป็นตัวไมเลทนะครับ เราค่อยไปแลกเอาทีหลัง คุ้มกว่า ทีมนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนวะ ดูทรงแล้วเป็นเยลลี่ทวิซซี่ แล้วก็ฟักทองนะ แต่ พอเขาไม่ใส่เคียวเนี่ยผมไม่มั่นใจเลย 50-50 ครับ อยู่ที่ว่าจะปิดเขาได้หรือเปล่า อันดับเขา 539แม่งขี่ด้วยประเด็นน่ะ เราเจ็บหนักเลยว่ะ โอ้โหให้ตายเถอะ เก็บเขาได้แค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย เซ็งเลย โอ้โห น่าจะโดนหนักนะครับ <laughs> เขาทั้งตัดโลตัดฮิวเรา เฮ้ย วัดดวง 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 โอ้ย โอ้โห โคตรแรง กูจะเอาอะไรไปสู้ล่ะครับเนี่ย โอ้โห ดูถ้วยดิ เราพกถ้วย เพลงดาบสีเลือดเป็นยังไงล่ะ เลือดกบปากไปดิ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ จุกเลยวะ สองแทงว่ะ ไม่ไหว ทีมกันผมก็พอที่จะกันได้อยู่นะครับ บวกเยอะพอสมควร บอลแรงระดับมัด1มัด2เนี่ยมันกันให้ขนาดนั้นถือโอเคแล้ว เดี๋ยววันไหนว่างๆจะมาทำคลิปให้นะครับ เปลี่ยนสมบัติคืนก่อน นางฟ้า5ดาวโอลิ4ดาวจะรอดหรือเปล่ามัด1ด้วย เอาไหมเนี่ยผมว่า top เซิร์ฟแน่นอน1 ถึง 50เนี่ยต้องใช่แน่นอนนั่นไงอันดับ22นะครับ ตีเขาเข้าไปสู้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 เขา นางฟ้าเขาออกช้าด้วยนะ โอ้เจอทีมแปลกๆเงี้ยไม่น่ารอดครับโอ้เจาะเจาะเจาะอุ้ยโอ้โหยิงไม่เข้าอ่ะเกินไป โอ้โหคนนี้แม่งถึกจริงครับยอมรับเลย ปกตินะผมยิงอะ wave แรกนะต้องมีตัวตายเว้ย อย่างน้อยๆต้องมีตัวตาย1ตัวนะครับถ้าไม่เจอแบบบ้าๆนี่แม่งบ้าจริงครับยิงแม่งไม่มีตัวตายเลยโอ้โห ผ้าถ้วย เพลงดาบสีเลือด <laughs> โอ้โห สองแทงอีกแล้ว สองแทงอีกแล้ว ดูเกมมันรีอะไรมาเนี่ย เห็นไหมบวกเยอะอยู่นะเห็นปะ เพราะว่าระดับ top 100ถึง top 500คุณโดนตีหนักอยู่แล้วครับกันไม่ได้ทุกทีมแน่นอน ต้องมีแพ้แน่นอนครับนี่แต่บวกได้แบบนี้ผมพอใจแล้ว ในช่วงแบบ diamond เนี่ยมันบวกเยอะนะเว้ยแทบจะบวก 100% เลยครับแต่พอขึ้น master แล้วเนี่ยมันตึงทุกตาเฮ้ยมีคนนี้ว่ะเหมือนจะได้กินว่ะ กิ่งทับทีมมาแบบนี้นะครับ 100% แน่นอน ไม่น่าพลาด ทำคลิปแก้ทางมาแล้วนะครับสามารถไปย้อนดูได้ ใครเบื่อทีมนี้หรือว่ารำคาญทีมนี้ จัดการมันเอาคืนมัน <laughs> บางอาจมาตีเราเปิด หมดเกลี้ยงเลยครับทุกคนเหลือปุ้มปุ้ยไว้ปุ้มปุ้ยเอ้ยเอ้ยมาละตายไปมึงตายตาย ปิวไปดีเวน easy อันดับเราล่วงมาพอสมควรนะครับเนี่ย <laughs> จาก top 100ป่าวะ ล่วงมา100กว่าๆนะครับ ไม่เป็นไร ให้เพื่อนๆได้ดูเพลงดาบสีเลือดนะครับโอ้โหดูคนนี้ ไม่น่ารอดนะครับทุกคน 700,000เอาลองดู ใส่เคียว ผมเล่นจริงผมเล่นอย่างนี้นะเว้ยผมคัดจริงๆอันนี้เล่นเพื่อความสนุกครับถ้าผมเล่นจริงๆอ่ะผมแม่งโอ้โหโคตรใช้สมาธิแล้วก็เลือกแบบว่าโคตรเลือกอ่ะไม่มั่นใจไม่กดตีนะครับ เอาเขาแตกไหมเอ้ยเพียวเข้าไปว่ะนางฟ้าไปแบบนี้น่าจะสบายแล้วครับเห็นไหมมันควรจะต้องเก็บเขาให้ได้เว็บแรกอ่ะ2ตัวขึ้นไปนะครับ แบบนี้สบายเขาใช้ขนนกไปแล้ว easy easy ธรรมดาครับ เปิดเปิดเปิดเรียบร้อย สุดยอด ได้กี่ถ้วยดูเอา3ถ้วย <laughs> แพ้-6ถ้วย แพ้-5 -6ได้3ถ้วย โอ้ตรงนี้ก็บวกเยอะนี่ว่ะ บวกพอสมควรนะครับเห็นไหมเราเท่2แท้งอันนี้เดี๋ยวก่อน ผมรอแบบแก้ท็อปปิ้งมาเล่นงาน2แท้งทีเดียวนะครับเนี่ยปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังในทีมนี้ ลองดูทีมนี้โอ้โห2419เฮ้ย2419เหรอวะผมว่าน่าจะเป็น top 10นะครับเนี่ยเดี๋ยวลองดูเลย อยากเจอเหมือนกัน โอ้โหชิบหายแล้วครับทุกคนเจอใครไม่เจอเจออันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับเราต้องชนะเราต้องชนะ ของงัดหน่อยของงัดหน่อยเฮ้ยอุ้ยแม่งกัดเขาไม่แตกโอ้ยิงเขาอุ้ยนางฟ้าไปโอ้โหขนาดอันดับหนึ่งยังโดนเรายิงแตกไป1ตัวนะครับแต่ก็ตามสภาพ พูดแล้วจะร้องว่ะเอาเขาไม่ลงเว้ยยอม ยังได้อยู่เฮ้ยโอ้โห ลบ2ถ้วยโอ้โหอันนี้แม่งต่างชั้นกันเกินไปนะครับยอมว่ะ สุดจริงสุดจริง สุดจริงนะครับคนนี้โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเล่นกันสนุกสนานนะให้ดูเพลงดาบของมาร์แลนด์นะครับใครชอบก็ ลองเปิดแล้วก็จัดมาเล่นด้วยกันได้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับบ๊ายบาย